ขณะนี้กำลังอยู่บริเวณหน้าพิพิธภัณฑ์อู่ฮั่นนะครับ มารอ Professor หีชาง ซึ่งเป็นอาจารย์ที่อู่ฮั่น University ของที่นี่นะฮะ ท่านอาจารย์นัดเอาไว้ที่ด้านหน้านี้เนื่องจากว่า เป็นสถานที่ที่สะดวกที่จะสามารถติดต่อกัน ระหว่างตัวของกลุ่มเรานะครับ ซึ่งมีผมกับคุณศิลา นักศึกษาปริญญาเอก นะฮะด้านบริเวณด้านหน้าก็ พอจะมองภาพว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของเมืองอู่ฮั่นนะฮะ วิธีการดูง่ายๆก็คือมีของมาขายหลายอย่าง แล้วก็มีแก่ ผู้เฒ่าท่านหนึ่ง มาสีซอ คาดว่าจะเป็นการสีซอให้ฝ่ายฟัง เพราะว่าสีอยู่คนเดียว จากนั้นก็ กำลังจะพยายามหนีเจ้าหน้าที่หรือยังไงเนี่ยเดินออกมาแล้ว บริเวณนี้ก็อยู่ในระหว่างการก่อสร้าง ก็จะมีอาคารใหญ่ๆโดยรอบนะฮะ ซึ่งบริเวณอาคารต่างๆโดยรอบนี้ก็ อยู่ในระหว่างก่อสร้างเช่นเดียวกัน ก็ให้ดูบรรยากาศตรงหน้าทางเข้า นะครับ บรรยากาศหน้าทางเข้าของพิพิธภัณฑ์